สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในบทที่ 3 นะคะ ความสำคัญและประโยชน์ของธุรกิจไมซ์นะคะ ในบทนี้นะคะจะศึกษาอยู่ทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือความสำคัญของธุรกิจไมซ์ ประโยชน์ของธุรกิจไมซ์ แล้วก็ผลกระทบของธุรกิจไมซ์นะคะ ความสำคัญของธุรกิจไมซ์นะคะ ธุรกิจไมซ์เป็นธุรกิจแขนงหนึ่งของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งมีความสำคัญต่อประเทศเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่ารายได้จากธุรกิจไมซ์นะคะ จัดอยู่ในรายได้ของภาคบริการในบัญชีเดินสะพัดของประเทศที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ อีกทั้งยังเป็นธุรกิจที่ก่อให้เกิดการจ้างงานสร้างอาชีพนะคะ สร้างรายได้ให้แก่ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องด้วยนะคะ เรามาดูความสำคัญของธุรกิจไมซ์กันนะคะ ก็จะสรุปได้ 14 ประการด้วยกันนะคะ ประการแรกค่ะ ช่วยสร้างรายได้ให้เป็นเงินตราต่างประเทศทำให้ดุลการชำระเงินดีขึ้นนะคะ แม้ว่าดุลการค้าจะเสียดุลบ้างก็ตามนะคะ ก็สามารถนำไปชดเชยในส่วนที่ขาดดุลการค้าได้นะคะ 2 ค่ะ ช่วยการสร้างงานแล้วก็กระจายรายได้นะคะ ไปสู่ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะคะ คือธุรกิจทางอ้อมนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าการดำเนินธุรกิจไมซ์นะคะ จะต้องอาศัยองค์ประกอบ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ทั้งหน่วยงานของทั้งภาครัฐเองนะคะ เช่นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ สมาคมการส่งเสริมการจัดประชุมนานาชาตินะคะของไทยเป็นต้นนะคะ แล้วก็ภาคธุรกิจนะคะ โดยตรงอื่นๆ เช่นโรงแรมนะคะ สถานที่การจัดประชุมสัมมนาต่างๆนะคะ 3 นะคะ ช่วยสร้างรายได้นะคะ ทางอ้อมให้กับบุคลากรสาขาอาชีพต่างๆนะคะ เช่นการขายของที่ระลึกร้านอาหารนะคะ ร้านจำหน่ายเครื่องดื่มนะคะต่างๆนะคะ 4 ค่ะ ช่วยสร้างรายได้ให้กับ รัฐนะคะ ในรูปแบบของภาษีเงินได้ค่ะ จากรายรับของธุรกิจไมซ์นะคะ 5 ช่วยสร้างเสริมภาพลักษณ์ของประเทศนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพ เนื่องจากว่าประเทศที่ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพนะคะ จะต้องเป็นประเทศที่ได้รับการยอมรับอย่างดีนะคะ เท่ากับว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ 6 ค่ะ ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ ให้แก่ประเทศเจ้าภาพค่ะ ถึงแม้ว่าผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม ธุรกิจไมซ์นะคะ จะมีวัตถุประสงค์หลักนะคะ ในเชิงของธุรกิจนะคะ แต่ว่าหากมีความประทับใจแล้วนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีนะคะ ย่อมจะเป็นแรงจูงใจนะคะ ให้กลับมาท่องเที่ยวอีกนะคะเนาะ แล้วก็เป็นการบอกต่อปากต่อปากนะคะ อันเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ให้แก่ประเทศเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ 7 ค่ะช่วยพัฒนาศักยภาพของบุคลากรนะคะการจัดกิจกรรมไม้นะคะทำให้เกิดการอบรมสร้างเสริมนะคะความรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างผู้ร่วมงานนะคะอีกทั้งยังเป็นการสร้างแรงจูงใจนะคะเพื่อดำเนินงานนะคะให้บรรลุเป้าหมายนะคะที่กำหนดไว้นะคะอย่าง ก็จะมีการ จัดนะคะในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรนะคะแล้วก็เสริมสร้างความเข้าใจนะคะระหว่างผู้ร่วมงานให้เกิด องค์กรที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ8นะคะเป็นการช่วยกระตุ้นให้มีการเพิ่มมาตรฐานอุตสาหกรรมการบริการนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจไมซ์ทุกด้านเลยนะคะเพื่อสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ร่วมงานนะคะอันจะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็ไว้วางใจนะคะในการจัดธุรกิจไมซ์ครั้งต่อๆไปนะคะ9ค่ะช่วยสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะ ตรงนี้จะเป็นการพัฒนาลงทุนในด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกการบริการการกำหนดมาตรฐานฝีมือการอบรมดำเนินการตลาดสำหรับธุรกิจไม้ต่างๆนะคะ 10ค่ะช่วยเพิ่มรายได้ทางการท่องเที่ยวนะคะเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวกลุ่มธุรกิจไม้นะคะเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพแล้วก็กำลังการซื้อสูงมากนะคะจึงทำให้รายได้จากการท่องเที่ยวของกลุ่มธุรกิจไม้นะคะมีมากกว่านักท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อนนะคะ11ค่ะช่วยสร้าง โอกาสนะคะในการขยายฐานการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะคะระดับบนซึ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มไม้เนี่ยเป็นนักอย่างที่บอกไปว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพในการใช้จ่ายสูงนะคะแล้วก็ยังมีความ เชื่อว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะมีแนวโน้มที่จะรักษาแล้วก็อนุรักษ์สภาพแวดล้อมได้ดีกว่านักท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อนด้วยนะคะ12ช่วยสร้างโอกาสค่ะในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะด้านวิชาการค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการจัดประชุมนิทรรศการนะคะแล้วก็การท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะที่มีการนำเอาองค์ความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเข้ามาสู่ประเทศทำให้คนในประเทศนั้นก็ได้มีโอกาสเรียนรู้นะคะวิทยาการเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยนะคะ 13 ค่ะช่วยให้ประชาชนทั่วไปนะคะได้รับประโยชน์จากการลงทุนของรัฐนะคะเมื่อได้การจัดกิจกรรมธุรกิจไม้นะคะทำให้รัฐเนี่ยต้องลงทุนในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะทำให้ประชาชนนะคะในประเทศได้รับประโยชน์ไปด้วยนะคะข้อสุดท้ายค่ะช่วยสร้างตลาดทางธุรกิจการท่องเที่ยวใหม่นะคะเมื่อได้ จัดกิจกรรมธุรกิจไม้ประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะก็เป็นเครื่องมือทางการตลาดที่สำคัญค่ะในการที่จะดึงดูดนะคะนักท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจใหม่ๆเข้ามาสู่ประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะนับว่าเป็นการช่วยขยายตลาดธุรกิจของการท่องเที่ยวในประเทศได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นประโยชน์ของธุรกิจไมซ์นะคะ ประโยชน์ของธุรกิจไมซ์ ประโยชน์ของธุรกิจไมซ์จะมีทั้งทางตรงและประโยชน์ทางอ้อมนะคะ อันดับแรกมาดูประโยชน์ทางตรงของธุรกิจไมซ์นะคะ จะสรุปได้ 7 ประการด้วยกันนะคะ 1 เลยนะคะ ก็เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการพัฒนาและลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวก การบริการกำหนดมาตรฐานการฝึกอบรม และการดำเนินงานด้านการตลาดอันเป็นการส่งเสริมธุรกิจไมซ์ให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ 2นะคะนำมาซึ่งรายได้จากการใช้จ่ายของผู้ร่วมงานประชุมสัมมนานะคะ งานจัดแสดงสินค้าและการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะ ในบางประเทศนะคะประมาณว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนต่อวันนะคะของผู้ที่เดินทางเข้าร่วมประชุมเนี่ยจะมากกว่าค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของนักท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อน 2-3 เท่าเลยทีเดียวนะคะ 3นะคะรายได้เข้าประเทศในรูปแบบของภาษีเงินได้จากบุคคลนะคะที่เกี่ยวเนื่องนะคะ 4นะคะก่อให้เกิดการสร้างงานแล้วก็กระจายรายได้นะคะไปสู่ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะคะการดำเนินธุรกิจไมซ์ต้องอาศัยองค์ประกอบนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะที่นอกเหนือไปจากงานหลักนะคะเช่นโรงแรมนะคะสถานที่การจัดประชุมสัมมนาต่างๆนะคะต้องเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะคะ 5 ช่วยให้อัตราการเข้าพักเฉลี่ยของโรงแรมดีขึ้นค่ะธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่ ไม่ใช่เป็นฤดูท่องเที่ยวนะคะหรือว่า low season นะคะที่มีนักท่องเที่ยวแบบพักผ่อนน้อยนะคะจึงควรส่งเสริมให้มีการจัดธุรกิจไมซ์นะคะก็ประมาณว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยจังเลยเนาะมีการส่งเสริมให้จัดการประชุมสัมมนานะคะก็จะเป็นการดึงเอา นักท่องเที่ยวกลุ่มธุรกิจไมซ์นะคะเข้ามาก็จะทำให้อัตราการเข้าพักของโรงแรมดีขึ้นนั่นเองนะคะ 6 ค่ะเป็นการก่อให้เกิดการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรนะคะการจัดกิจกรรมธุรกิจไมซ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจัดเพื่ออบรมเสริมสร้างความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้ร่วมงานนะคะหรือว่าบุคคลนะคะในเขาเรียกว่าในองค์กรเดียวกันหรือว่าในกลุ่มที่มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ 7 ค่ะก่อให้เกิดการประชาสัมพันธ์ประเทศนะคะถึงแม้ว่าผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมธุรกิจไมซ์นะคะจะมีวัตถุประสงค์ทางธุรกิจนะคะแต่หากมีความประทับใจแล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีนะคะก็จะเป็นแรงจูงใจนะคะให้เขานะคะกลับเดินทางกลับเข้ามานะคะเพื่อเที่ยวในประเทศของเราเนาะอันนี้ประเทศของเราก็จะต้องมีการพัฒนาประเทศนะคะเพื่อให้เกิดความประทับใจนะคะกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นประโยชน์ทางอ้อมของธุรกิจไมซ์นะคะคือก่อให้เกิดการกระจายกระตุ้นเศรษฐกิจของท้องถิ่นนะคะจากรายได้ที่ผู้เข้าร่วมประชุมนะคะนักท่องเที่ยวนะคะใช้จ่ายซื้อสินค้าแล้วก็บริการนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการจ้างงานนะคะทางอ้อมนะคะภาษีเงินได้นะคะจากการซื้อสินค้าแล้วก็บริการนะคะซึ่งประมาณการว่ารายได้จากนักท่องเที่ยวนะคะแบบธุรกิจไมซ์จะมีมากกว่ารายได้จากนักท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อนถึง3เท่านะคะและก็ยังทวีคูณขึ้นไปอีกนะคะจากรายได้นะคะในการหมุนเวียนระบบเศรษฐกิจของประเทศนะคะ2ก่อให้เกิดการขยายตัวค่ะแล้วก็เกิดการลงทุนธุรกิจอื่นๆนะคะที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับธุรกิจไมซ์นะคะทั้งในด้านของการผลิตแล้วก็บริการด้วยนะคะ3ก่อให้เกิดประโยชน์ค่ะต่อประชาชนทั่วไปนะคะจากการลงทุนของรัฐบาลนะคะเพื่อ เสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะคะกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ 4ก่อให้เกิดการประชาสัมพันธ์นะคะเมืองเนาะที่จัดกิจกรรมธุรกิจไมซ์นะคะให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายเนาะก็มีปีหนึ่งค่ะแต่ครูจำปีพศไม่ได้นะคะในเชียงใหม่ของเรานะคะก็ได้รับเกียรตินะคะให้จัดงานนะคะประชุม ของธุรกิจไมซ์นะคะจากทั่วโลกเลยนะคะก็จะมี การบริหารจัดการนะคะทั้งในด้านการขนส่งคมนาคมด้านที่พักต่างๆเนาะช่วงนั้นเชียงใหม่ก็ ครื้นเครงทีเดียวนะคะ5นะคะก่อให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวนะคะเพิ่มขึ้นนะคะหาก ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมธุรกิจไมซ์นะคะเกิดความประทับใจนะคะก็จะมีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ อยากชวนญาติชวนเพื่อนนะคะกลับมาเที่ยวอีกนะคะ6ค่ะก่อให้เกิดการรักษาสภาพแวดล้อมของนักท่องเที่ยวของธุรกิจไมซ์นะคะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะมีแนวโน้มที่จะ รักษาแล้วก็อนุรักษ์สภาพแวดล้อมนะคะได้ดีกว่านักท่องเที่ยวแบบพักผ่อนนะคะเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวเหล่านี้นะคะส่วนมากเป็นบุคคลนะคะที่มี ความเป็นผู้นำด้านความคิดแล้วก็มีการศึกษาสูงนะคะ7ค่ะก่อให้เกิดโอกาสแก่ประชาชนในท้องถิ่นนะคะที่ทางภาครัฐเนี่ย ได้นำเอาธุรกิจไมซ์เข้ามานะคะก็ คนที่เขาจัดประชุมสัมมนานะคะก็มีความรู้ใหม่ๆนะคะก็มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะคะ ต่อมาค่ะเป็นการจำแนกผลประโยชน์ที่ได้จากธุรกิจไมซ์แต่ละธุรกิจนะคะเรามาดูธุรกิจแรกค่ะเป็นธุรกิจ Meeting and Convention นะคะ เป็นการจัดประชุมองค์กรแล้วก็จัดประชุมนานาชาตินะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะการจัดอบรมส่วนใหญ่จะเป็นการจัดเพื่ออบรมเสริมสร้างความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างผู้ร่วมงานนะคะ2นะคะเป็นการดำเนินธุรกิจการจัดประชุม ต้องอาศัยองค์ประกอบหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ นอกเหนือไปจากหน่วยงานหลักเช่นโรงแรมสถานที่จัดประชุมเนาะก็ได้รับผลประโยชน์โดยตรงแล้วนะคะ ก็ยังมีการกระจายรายได้นะคะ ไปยังภาคธุรกิจอื่นๆด้วยนะคะ 3 ช่วยให้อัตราการเข้าพักเฉลี่ยของโรงแรมดีขึ้นนะคะ 4 ค่ะ แม้ว่าผู้ที่เข้ามาร่วมประชุมนะคะ จะมีวัตถุประสงค์ในทางธุรกิจ แต่ว่าหากผู้ที่เดินทาง เพื่อการประชุมนะคะ มีความประทับใจเนาะแล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีนะคะ จะเป็นแรงจูงใจให้เขาเนี่ยเดินทางกลับมาท่องเที่ยวยังประเทศของเราอีกนะคะ 5 ค่ะ นักท่องเที่ยวธุรกิจไมซ์มีแนวโน้มที่เป็นผู้รักษานะคะ ก็อนุรักษ์สภาพแวดล้อมได้ดีกว่านักท่องเที่ยวกลุ่ม เพื่อพักผ่อนนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่มีความคิดแล้วก็มีการศึกษาสูงนั่นเองนะคะ 6 ค่ะ การประชุมนานาชาตินะคะ จะช่วยให้ประเทศที่เป็นเจ้าภาพได้ภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศอีก ช่องทางหนึ่งนะคะ 7 ค่ะ การจัดประชุมนะให้มีการนำองค์ความรู้นะคะ ด้านวิชาการ ด้านเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เข้ามาสู่ประเทศ เนื่องจากว่าการจัดประชุมนานาชาตินะคะ จะช่วยให้คนในประเทศได้มีโอกาสตักตวงความรู้นะคะ ความก้าวหน้าที่ทันต่อเหตุการณ์ของโลกด้วยนะคะ ต่อมาเป็น Incentive ค่ะ เป็นการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะ ประโยชน์ของ Incentive นะคะ คือการจัดการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัล มีวัตถุประสงค์สำคัญคือการสร้างแรงจูงใจนะคะ ในการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายนะคะ ที่กำหนดไว้นะคะ นอกจากจะเป็นการเป็นรางวัลแล้วนะคะ ในการทำงานแล้วเนาะก็ยังเป็นการพบปะสังสรรค์นะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนาะภายในบริษัทของตนเองนะคะ บริษัทหรือว่าเจ้าของงานนะคะจะได้รับผลประโยชน์นะคะ ด้านการส่งเสริมความเข้าใจนะคะ ระหว่างบริษัทแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายหรือว่าพนักงานต่างๆนะคะ 2เป็นการสร้างโอกาสค่ะในการขยายฐานการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวระดับบนด้วยนะคะ 3เป็นการสร้างโอกาสค่ะในธุรกิจต่อเนื่องนะคะ เช่นโรงแรมร้านค้าภัตตาคารนะคะ แล้วก็ธุรกิจบริการอื่นๆนะคะ ซึ่งก่อให้เกิดการกระจายรายได้นะคะ แล้วก็สร้างงานในภาพรวมตลอดจนโอกาสในการพัฒนาการท่องเที่ยวหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างรายได้นะคะ ในระดับท้องถิ่นนะคะ 4นะคะก็จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศนะคะ แล้วก็ช่วยสร้างการประชาสัมพันธ์นะคะ เสริมสร้างศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของประเทศนะคะ ต่อมานะคะเป็น exhibition นะคะ เป็นการ จัดงานแสดงสินค้านานาชาตินะคะเป็นการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะรวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสนะคะในการประชาสัมพันธ์สินค้าของประเทศนะคะที่มีศักยภาพนะคะในกรณีของการจัดงานแสดงสินค้านะคะเพื่อเป้าหมายการส่งออกด้วยนะคะการร่วมมือด้านการค้าระหว่างประเทศค่ะ แล้วก็ในกรณีของการจัดสินค้าเพื่อนำเข้าด้วยนะคะ 2 โดยทั่วไปแล้วการจัดแสดงสินค้านะคะนานาชาติจะเป็นการจัดเพื่อวัตถุประสงค์นะคะการค้าซึ่งงานแสดงสินค้าในบางกรณีนะคะก็จะเปิดโอกาสให้ คนต่างชาตินะคะได้รับความรู้ความก้าวหน้านะคะในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะโดยไม่สิ้นเปลืองงบประมาณเพื่อการเดินทางออกไปศึกษายังต่างประเทศนั่นเองนะคะ 3 เป็นการดำเนินธุรกิจการจัดแสดงสินค้าต้องอาศัยองค์ประกอบหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะต่างๆนอกเหนือจากหน่วยงานหลักนะคะก็อย่างเช่นต้องอาศัยสถานที่ในการจัดแสดงสินค้าเนาะประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นผลกระทบของธุรกิจไมซ์นะคะผลกระทบของธุรกิจไมซ์จะเห็นได้ว่าธุรกิจไมซ์เนี่ยก่อผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะให้แก่ประเทศที่จัดธุรกิจไมซ์นะคะและในขณะเดียวกันค่ะธุรกิจไมซ์ก็ก่อผลกระทบต่อประเทศนะคะที่จัดธุรกิจไมซ์เช่นกันนะคะก็พอจะสรุปได้6ประการด้วยกันนะคะ มาดูอันแรกนะคะ ผลกระทบของธุรกิจไมซ์นะคะก่อให้เกิดปัญหาสภาพแวดล้อมนะคะเนื่องจากว่า ธุรกิจไม้นะคะทำให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะคะย่อมเกิดการทำลายต้นไม้แล้วก็ป่าไม้นะคะเพื่อสร้างที่พักร้านอาหารแล้วก็อื่นๆเพื่อที่จะได้ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวให้เพียงพอนะคะซึ่งทำให้ธรรมชาติที่เคยสวยงามเนี่ยเริ่มสูญหายไปนะคะสำหรับแนวทางการป้องกันแก้ไขก็คือควรแบ่งโซนของป่านะคะที่ไม่เปราะบางหรือว่ากระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากนะคะเป็น ทำเป็นที่พักร้านอาหารเนาะแล้วก็บริการอื่นๆให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะหากจำเป็นต้องตัดต้นไม้ก็ควรจะมีการปลูกทดแทนนั่นเองนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะผลกระทบตรงนี้นะคะเกิดจากคนในประเทศนะคะไม่ได้เกิดจากนักท่องเที่ยวนะคะก็คือ ตัดป่านะคะตัดต้นไม้เนาะถางป่านะคะเพื่อที่จะทำเป็นที่พักร้านอาหารเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศนั่นเองนะคะ 2ก่อให้เกิดปัญหาขยะมูลฝอยนะคะเมื่อมีนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เข้ามานะคะทำให้มีจำนวนมากขึ้นใช่ไหมคะมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะย่อมมีความต้องการที่จะใช้วัตถุดิบต่างๆมากขึ้นนะคะเช่นถุงพลาสติกกระดาษกล่องโฟมแก้วพลาสติกเป็นต้นนะคะล้วนทำให้เกิดปัญหา ขยะมูลฝอยล้นเมืองนะคะแนวทางการป้องกันก็คือควรจัดภาชนะรองรับขยะมูลฝอยนะคะ ยิ่งมีการแยกขยะมูลฝอยตามประเภทได้ก็จะดีมากเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับการจัดการของแต่ละประเทศนะคะ 3 ค่ะก่อให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายในการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะเมื่อมีนักท่องเที่ยวกลุ่มไม้นะคะเข้ามาก็ทำให้ จำนวนของนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้นใช่ไหมคะก็เป็นการ ก่อสร้างถนนสร้างสนามบินนะคะสร้างที่พักสร้างร้านอาหารล้วนแล้วต้องใช้เงินในการลงทุนก่อสร้างทั้งนั้นนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษานะคะก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกนะคะฉะนั้นเนี่ยสินค้าหรือวัสดุบางชนิดเนี่ยต้องนำเข้าจากต่างประเทศด้วยซ้ำเนาะยิ่งทำให้มีค่าใช้จ่ายเนี่ยมากขึ้นนะคะแนวทางในการป้องกันก็คือพยายามใช้สินค้าแล้วก็วัสดุในประเทศนะคะให้มากที่สุดนะคะในการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็ก่อให้เกิดมลพิษน้อยที่สุดนะคะ 4 ค่ะควันพิษของธุรกิจขนส่งประเภทต่างๆนะคะก็ก่อให้เกิดมลพิษ นะคะมลภาวะเป็นพิษเนาะทางอากาศนะคะ แนวทางการป้องกันก็คือการออกกฎหมายห้ามปล่อยน้ำเสียลงสู่น้ำนะคะการออกกฎหมายควบคุมนะคะไม่ให้ปล่อยควันพิษจากท่อไอเสียของยานพาหนะมากเกินไปนะคะอาจจะเป็น ประชาสัมพันธ์สนับสนุนทางเดียวกันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าใช้รถสาธารณะมากขึ้นนะคะ 5 ก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมนะคะเมื่อมีนักท่องเที่ยวกลุ่มไม้มากขึ้นนะคะต้องมีผู้ที่ทำหน้าที่บริการมากขึ้นนะคะต้องรับผิดชอบในการบริการให้นักท่องเที่ยวประทับใจอะไรต่างๆเนาะก็จะส่งผลให้มีเวลาให้ครอบครัวน้อยลงนะคะส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวน้อยลงเนาะไม่มีเวลาดูแลครอบครัวนะคะหรือประพฤติในสิ่งที่ผิดแนวทางการแก้ไขก็คือการแบ่งหน้าที่ของคนในครอบครัวให้เหมาะสมนะคะหาเวลาพักผ่อนกับครอบครัวนะคะเพื่อลดปัญหาทางสังคมที่อาจจะตามมาทีหลังเนาะ6ค่ะปัญหาทาง วัฒนธรรมนะคะเมื่อมีนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะเข้ามามากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ท้องถิ่นนะคะรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินมารยาททางสังคมนะคะทำให้ความเป็นไทยเนี่ยเริ่มหายไปเนาะแนวทางป้องกันนะคะแก้ไขก็คือการ ที่ต้องมีการสร้างจิตสำนึกนะคะให้กับประชาชนในท้องถิ่นด้วยนะคะเพื่อที่จะรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นนะคะรวมทั้งเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติได้รับรู้ถึงวัฒนธรรมประเพณีไทยมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบทที่3นะคะความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของธุรกิจไม้นะคะรวมถึงผลกระทบของธุรกิจไม้นะคะเนื้อหาก็มีประมาณนี้นะคะนักศึกษาสามารถดาวน์โหลดเนื้อหาได้นะคะใน Google Classroom นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ